อืมมันฉีกเลย
ฉีกเลยนะฮะ
ไหนดูข้างในหน่อยดิ
อ่าเป็นคอนเฟก
อ๋อเป็นคอนเฟกเหรอเขาบอกว่ารสพิซซ่า
ใช่ ชึบ
เออเอาสิลอง
มีชีสด้วย อืม
เป็นไง
มันก็เหมือนรสชาติเหมือนเหมือนขนมที่มันเป็นรสรส
เหรอ เอาพี่ชิมมั่งเลย
รสชีสอะแต่ว่ามันจะมีความหวานหวานของคอนเฟกอยู่ เนาะ มันจะติดหวานอะของคอนเฟกอะ
คอนเฟกแล้วก็มีกลิ่นพิซซ่าหน่อย
อืมอืมมันจะติดหวานของคอนเฟกอยู่
ๆคิดว่ามันจะเพลินไหม
เพลิน อร่อย
<laughs> อืม
อร่อย
อืม อ่าของนี้ของหนู